Riding in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse. Spirit is invincible, untouchable, higher, never back down. I'm a fighter. Flame is burning brighter, ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way. Ain't gotta change what's inside of me, originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.
I'm the paradigm, I do things that can't be done, and I'll do it again. And I know everybody wanna be a player in the game, but I was put here to win. And I ride solo, no slow-mo, can't come down, I just go. And I did it all by myself, this my stage, and I won't fold.
สวัสดีครับขณะนี้จะมาพาชมนะครับ All New Isuzu Mu X ใหม่นะครับ รุ่น Active 1.9 นะครับวันนี้พาชมสีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาท บวกสีขาวมุกอีก 12,000 บาทนะครับ มาดูครับว่าสีใหม่นะครับ พาชมภายในภายนอกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีไฟหน้านะครับเป็นLED พร้อมไฟ Daylight นะครับ ไฟสามารถปรับสูงต่ำได้ตั้งแต่ภายในนะครับ กระจังหน้านะครับดำ glossy black นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับสลับเทาเข้มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถยกสูงนะครับของ m ิ X ตัวใหม่เรานี้นะครับ ก็มาดูที่ตัว เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ กระจกหน้าแล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวรถจะเป็นโป่งล้อใหญ่ ซึ่งเป็นรถยกสูงนะครับ มีไฟเลี้ยว อยู่ที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เดิมๆก็คือเป็นล้อขอบ 17 นะครับ นี่ครับพร้อมยางดันลอปนะครับ ดิสเบรกหน้าพร้อมนะครับ ช่วงล่างแบบปีกนกคู่นะครับ พร้อมโช้คอัพแก๊สคอยล์สปริงให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวรถจะมีบันไดข้างให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ดำเงานะครับ บันไดข้างจะเป็นพลาสติกเหยียบนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมาพาชมภายในของตัวรถสีขาวมุกใหม่ Active ตัวนี้นะครับ ก็ภายในก็จะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพร้อมลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะครับ นี่ครับจะเป็นหนังเดินตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งจะเข้ากับคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมภายในนะครับ ก็แล้วก็ตัวช่องแอร์จะมีตั้งแต่ช่องตัวนี้ครับ ด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับมียูเทป2ดินนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็แอร์จะมีปุ่มปรับนะครับสวิตช์ AC นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ สามารถขับแบบเกียร์ธรรมดาได้ครับ auto stop start นะครับ shift lock เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้พร้อม การลื่นไถลตัวนี้มีให้พร้อมนะครับ ความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมเบาะตอน 2 นะครับ ถือว่า Active ก็ถือว่าลูกค้าเนี่ยนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับตัวรถก็จะเป็นรถถือว่าเป็นรถยกสูงอีกรุ่นหนึ่งสามารถลุยน้ำได้ครับ 800มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ ขออนุญาตพาชมเบาะตอน 2 นะครับ เปิดประตูมาก็จะมีแผงข้างเป็นผ้านะครับ ตัวนี้ครับสีดำนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งภายในนะครับ ให้ดูว่ารถเรากว้างนะครับ คุณลูกค้าสามารถไปได้ 7 ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ครับ คอนโซลก็จะมีช่องเสียบช่องชาร์จให้ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีแอร์3ตอนนะครับคุณลูกค้าครับ ก็มีตอน 2 แล้วก็มีตอน 3 ให้พร้อมนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ นะครับแล้วก็มีมือจับนะครับ มีให้พร้อมนะครับ ถือว่ากว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับ แล้วก็จะพาไปนั่งตอนที่ 3 นะครับ ขออนุญาตพาชมนะครับ พับง่ายนิดเดียวนะครับ เบาะก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ตัวสูงๆนะครับ ก็ถือว่านั่งได้สบายนะครับ ศีรษะยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้เป็นแอร์นะครับ ตอนที่ 3 นะครับ ที่พักแขนมีที่วางแก้วให้พร้อมนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ครับ สามารถปรับเอนได้นะครับ สังเกตว่ามีข้อแตกต่างก็คือตัวนี้ปรับได้เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ นะครับ ขออนุญาตพาชมนะครับผม แล้วก็พาชมล้อนะครับ ช่วงล่างหลังนี่เป็นแบบไฟลิงก์นะครับตัวนี้ครับสามารถเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ แล้วก็ล้อขอบ17 พร้อมดิสเบรกนะครับนี่ครับ เบรกแตะนิดเดียวอยู่กรึบเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มีฝาถังน้ำมันนะครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับ เปิดง่ายนิดเดียวนะครับ คุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับ B20 B10 B7 และดีเซลพรีเมียมได้เลยนะครับ ตัวนี้พร้อมนะครับ มาดูที่ไฟท้ายนะครับ มีสัญลักษณ์ MU-X นะครับ เป็นแบบ T-line นะครับ LED นะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ MU-X นะครับ นี่ครับ แล้วก็กันชนตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สัญลักษณ์ ISUZU ปัดน้ำฝนไล่ฝ้าหลังนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะพาชม ภายในนะครับ ภายในเปิดมาแล้วครับ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้คุณลูกค้านะครับ วางของได้นะครับ มีหูสำหรับล็อกนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ ช่องชาร์จนะครับ เบาะตัวนี้เราสามารถพับได้นะครับ คุณลูกค้าครับ นี่ครับ พับได้ราบนะครับตัวนี้นี่ครับ ขออนุญาตพาชมนะครับ เพียงดึงสายนิดเดียวนะครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับ คือพับได้3แถวราบเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวอย่างนะครับ คือลูกค้าสามารถวางของได้อะไรได้ตัวนี้สบายนะครับ แล้วก็พาชมด้านข้างต่อนะครับของ MU-X ใหม่นะครับ Active สีขาวมุกคันนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบ G-Line นะครับ แล้วก็พาชมล้อนะครับ ล้อขอบ 17 พร้อมดิสเบรกนะครับ แล้วก็ช่วงล่างหลังเป็นแบบไฟลิงก์นะครับ เกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ มาดูที่บันไดข้างนะครับ ก็ดีไซน์จากโรงงานแบบนี้นะครับ ก็สวยงามครับ แล้วก็จะพาชมเบาะ ด้านคนขับนะครับ ประตูก็จะมี ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ครับ ปุ่มปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับแอร์ด้านหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือภายในของ New Active ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ มีให้เลือก2สีเจ้า Active มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับ เป็นสีบรอนซ์กับสีขาวมุก ราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาท บวกสีขาวมุกอีก 12,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% นะครับ หรือติดต่อ Facebook somnuekisuzuonline YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์ เบอร์มือถือ แล้วก็ ID Line นะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ
Down, I'm a fighter. Flame is burning bright and ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way. Ain't gotta change what's inside of me. Originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.
I'm the paradigm, I do things that can't be done, and I'll do it again. And I know everybody wanna be a playing the game, but I was put here to win. And I ride solo, no slow-mo, can't come down, I just go. And I did it all by myself, this my stage, and I won't fold.
No matter what they say, I'm rising every step of the way. Gonna change what's inside of me, originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.